ถูกต้องนะครับหลายเพลงวันนี้ยิ่งมืดก็ยิ่งเห็นดาวโอ้โหเห็นไหม
โอ้โห
เดี๋ยวได้ไปเห็นกับน้องดิวแน่ๆนะครับ
ค่ะ
แล้วเพลงของน้องแกรนนะตอนนี้โอ้โหเต้นกันมันเลยทีเดียวนะครับเพลงอะไรนะครับ
ใช่สาวหุ่นดี
สะกิดสะกดใจสะกดใจนั่นเองนะครับ
ดังมากดิฉันเปิดวิทยุไปทีไรเนี่ยได้ฟังทุกทีเลยอ่ะ
ส่วนสิงโต
ค่ะเพลงอะไรเอ่ย
เพลงอะไรครับ ไม่อยากได้ยินเสียงเธอแต่เขาอยากได้ยินเสียงแฟนคลับนะ
อ่ะแน่นอนอ่ะกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย
ฮ่า
อยากดูหรือยังคะ
ถ้าอยากดูแล้วพบกับ The Star ห้า และเราสองคนลาเวทีนี้ไปกับมินิคอนเสิร์ตของ The Star ทั้งสามคนเลยคร
สวัสัดีค่ะ
บ
มาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ปลีดอกใบ ออกผล เพื่อเราทุกๆคน เติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ แล ยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรู้ใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาจากหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม อย่างนี้ได้ไหมฮะ ช่วยกันร้องได้ไหมเอ่ยเพื่อพ่อของเรานะครับ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไปจากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห เป็นไงฮะจำกันได้หรือเปล่า นะฮะ อยากให้ถอดหมวกไหมเนี่ย <laughs> หลายๆคนนะฮะที่ไปไปตามงานต่างๆด้วยกันก็จะเห็นผมใส่หมวกมานานนะฮะตอนนี้นะฮะโฉมใหม่ชวบออกมาแล้วนี่ นะโอ้โหขอบคุณครับ นะครับผมถึงว่าถึงแม้ว่านะฮะทรงผมจะเปลี่ยนไปนะครับผมแต่ยังไงก็ยังเป็นดิวคนเดิมนะฮะ ขอขอเสียงกรี๊ดให้ดิวคนเดิมกับดิวคนใหม่หน่อยได้ไหมเอ่ย <laughs> เย้ขอบคุณครับ